สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ ageLOC True Face Peptide Retinol Complex ค่ะ หากว่าคุณอยากมีผิวสดใส ได้เวลาบอกลาผิวเก่าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย ทักทายผิวที่เปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วย ageLOC True Face Peptide Retinol Complex นี่คือทางออกที่ทรงประสิทธิภาพแต่อ่อนโยนที่ผิวของคุณรอคอย ได้ผลลัพธ์ทั้งหมดโดยไม่ระคายเคืองด้วยสูตรที่พัฒนาจากเทคโนโลยีเปปไทด์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เสริมด้วย เอ ไอ และได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้ว ageLOC True Face Peptide Retinol Complex จะทำงานโดยสนับสนุนกระบวนการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติ เพื่อช่วยลดเลือนสัญญาณความเสียหายของผิวอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการลดเลือนการปรากฏของรูขุมขนและจุดด่างดำ รวมถึงช่วยลดเลือนริ้วรอย จัดการปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอและสภาพผิวให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นที่ทำให้ ageLOC True Face Peptide Retinol Complex โดดเด่นกว่าใครนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ คือที่สุดของการผสานพลังเรตินอลและเปปไทด์ไว้ในขวดเดียว ตอบโจทย์ปัญหาผิวของคนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ รูปแบบ Advanced Peptide ที่คิดค้นโดย เอ ไอ และ Retinol Complex ที่อ่อนโยนกว่าแต่ให้ประสิทธิภาพที่มากกว่า แน่นอนค่ะว่าต้องรองรับด้วยผลการศึกษาวิจัยทางคลินิกในผู้ใช้จริงอีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อยากจะชวนให้ทุกท่านนะคะ มาดูในส่วนของขุมพลังกันบ้างค่ะ เพราะ ageLOC True Face Peptide Retinol Complex นั้นนะคะ ไม่ใช่แค่เรตินอลที่ทุกท่านรู้จักอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากจะมีเรตินอลความเสถียรสูงแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของโมเลกุล retinoic acid ester ค่ะ ที่ทรงประสิทธิภาพแต่อ่อนโยนค่ะ ต่อกันที่เทคโนโลยีของเปปไทด์ที่เสริมด้วย เอ ไอ นะคะ ทวีคูณประสิทธิภาพของเรตินอลในการจัดการปัญหาริ้วรอยแห่งวัย ปรับปรุงโทนสีผิว ความยืดหยุ่นและความเรียบเนียนของผิวได้อีกด้วยค่ะ เสริมความอ่อนโยนด้วยโจโจบาและ สี่ ที Butyl Cyclohexanol นะคะ หรือ สี่ ที บี ค่ะ ที่จะช่วยในการปลอบประโลมและเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเทคโนโลยี ageLOC Blend เทคโนโลยีเอกสิทธิ์เฉพาะที่ตรงเข้าจัดการปัญหาผิวจากต้นตอ เพื่อรักษาความอ่อนเยาว์และความสดใส ทั้งหมดนี้ที่ช่วยให้ ageLOC True Face Peptide Retinol Complex สามารถบำรุงผิวแบบองค์รวม ช่วยดูแลทุกปัญหาผิวให้กับคุณได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ เราจะใช้ ageLOC True Face Peptide Retinol Complex ในขั้นตอนเซรั่มนะคะ ก็คือทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วนะคะ ปรับสภาพผิวด้วยโทนเนอร์นะคะ และใช้ ผลิตภัณฑ์ ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ค่ะ แต่จะเน้นให้ใช้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะด้วย สี่ จุดเด่นนี้ค่ะ ทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพ รูปแบบ Advanced Peptide ที่คิดค้นโดย เอ ไอ และ Retinol Complex นะคะ ประสานพลังกับสุดยอดเทคโนโลยี ageLOC รวมถึงผลทดสอบทางคลินิกในผู้ใช้จริงนะคะ จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex นั้น ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป และนี่คือทางออกทรงประสิทธิภาพแต่อ่อนโยนที่ผิวของคุณรอคอยนะคะกับ ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex นั่นเองค่ะ